สวัสดีค่ะพี่ยาดา
สวัสดีค่ะ
ถึงบ้านแล้วหิวหิวสปาเกตตี้คลุกข้าวคลุกก่อน
อืม
อืมทำดีๆ รู้เรื่องก่อน
อูอูอู
ทำแล้ว
ทำให้ทั่วก่อน
อู อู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 เออ
อ่าฮะ ทำก่อนไปนะคะ ก็ไม่อุ่นเนาะก็คืออุ่นๆหน่อยไม่ร้อนมากดีแล้วเนาะ
อ่ะ
โอเค
ยา
ยาดาทำดีๆก้มอย่าให้เปื้อนนะอยู่ยังกินเละอยู่ อือหือ
มันกินไม่เละ
อ่ะ วินกินไม่เละโอ้โหวินบอกวินกินไม่เละ
เละ เละ เละ
Maar de saus maakt dat warm.
นี่แม่ไม่เละ
อ่าฮะ เนี่ย
De saus maakt dat warm.
ยังร้อนอยู่ใช่ไหม
Mm, door de saus.
นิดหน่อยอ่ะโอเคย่าอลิสมาก็เลยกินเจิด
มาเจียว
Ling.
ตัวป่วนนู่นอ่ะ
Ling.
อย่าป้าวิน มันเปื้อนไหมน่ะเอาขวดนมไปเตะเล่นน่ะ
No, ไม่ใช่ แม่ แม่ไม่ใช่ปลาวินปลาลิง
เอามาวางบนโต๊ะเดี๋ยวนี้ หางานให้ยายเหนื่อยแล้วนะวันเนี้ย
ไม่ใช่ปลาวินนะปลาลิง
บะลิงเฮ้ยอลิสมาก็เล็กยาดา
ปลาลิง Smaakt het ปลาลิง
มาเจียว
อาชิบีฟ
ก็ค่ะ
Uncle Auyu.
ขอบคุณค่ะอ่าบอยเด็กๆกินกิน มาถึงแล้วพี่น้องค่ะโอ้ยเบิ่งเอาเดินนาทีของคุณยายจ๋าเลี้ยงหลานสามคน วุ่นเลยทั้งวันเลยวันนี้.